เชิญ
ค่ะดิฉันจอมขวัญกลับบ้านก่อนนะคะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ
อนุญาตนะครับอนุญาต
ค่ะ ขออนุญาตประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับข้อที่5นะคะ
ครับเชิญครับ
ท่านประธานควรควบคุมการประชุมนะคะเพราะว่าตามที่สมาชิกแต่ละท่านหลายๆท่านเนี่ยก็ได้ใช้เวลาของสภาคือจะไปพูดถึง
ครับ
ถ้าเกิดมีการชุมนุมโดยสงบก็คงจะไม่มีการตัดลวดหนามฝ่าแผงกั้นแล้วก็ขว้างพลุสีใส่เจ้าหน้าที่นะคะ กราบเรียนท่านประธานช่วยควบคุมการประชุมด้วยค่ะไม่ควรจะดราม่าสมาชิกไม่ควรจะมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับผมเข้าใจครับ อนุญาตให้แสดงความห่วงใยแล้วก็ถือว่าใช้เวลาของท่านเหล่านั้นไปแล้วก็ดำเนินการต่อไปยังไงหน้าที่เราในนี้ทำให้สมบูรณ์ที่สุดครับภายนอกในบริเวณสภานี้เรารับผิดชอบครับ
ท่านประธานครับ
ผมต้องรับผิดชอบด้วยแต่ภายนอกนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะดูแลครับเราไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งภายนอกแต่ภายในนี้ผมขอยืนยันว่าได้กำชับเจ้าหน้าที่และบอกเลขาธิการคุยก่อนขึ้นมาเลขาธิการช่วยรวบรวมข้อมูลไว้เพื่อเราจำเป็นต้องชี้แจงครับครับ
ท่านประธานคะท่านประธานคะ ท่านประธาน ท่านประธานคะดิฉันใช้สิทธิ
เชิญครับ
ท่านประธานครับ
พาดพิงค่ะสิ่งที่ดิฉันมาหารือกับประธานคือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนข้างนอกไม่ได้มาดราม่านะคะดิฉัน
อนุญาตครับอนุญาตเชิญ
ต้องถอนคำพูดนะคะดิฉันไม่ได้ดราม่านะคะ ที่มันต้องมาแสดงบทดราม่าต้องถอนคำพูดนะคะ
ไม่ ครับ ไม่ระบุ
สิ่งที่ดิฉันพูดคือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเราในฐานะที่นี่เป็นสสของประชาชนท่านประธานก็มาจากประชาชนดิฉันเคารพท่านประธานและดิฉันมั่นใจค่ะว่าท่านประธานรู้สึกดีว่าข้างนอกเป็นยังไงขออนุญาตให้ถอนคำพูดด้วย